นี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการเอ่ยชื่อนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเราก็ท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมนายศักดิ์ชัยวิสารผลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี รู้สึกยินดีนะฮะและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ทางเจ้าบ่าวและเจ้าฝ่ายเจ้าสาวนะครับได้ให้เกียรติผมนะครับขึ้นมานะครับเป็นประธานนะครับในการ งานมงคลสมรสในวันนี้นะครับโดยทาง ครูนุ้ยนะครับก็ได้ไปแจ้งผมที่เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับก่อนก่อนหน้านั้นนะครับก็คุณนุ้ย ได้ให้ท่านอดีตนายกนะฮะ สุทินนะครับได้โทรหาผมนะครับว่าวันนี้หลานหลานรักนะครับจะมา มีงานมงคลสมรสนะครับก็ซึ่งเป็นคุณครูนะครับ อยู่ในสังกัดของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับซึ่งโรงเรียนในสังกัดเทศบาล เมืองราชบุรีเรามีถึงห้า ห้าทอนะครับแล้วก็สามศูนย์เด็กเล็กนะครับผมก็ ถามคุณนุ้ยนะครับว่าอยู่ที่ ศูนย์ไหนนะครับก็สืบทราบมาว่าอยู่ศูนย์วัดมหาธาตุนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับก็ ดีใจครับที่วันนี้นะครับทั้งสองคนนะครับผมก็เข้ามาเห็นนะครับว่าเหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยกนะครับก็ทุกท่านเห็นเหมาะสมไหมครับเหมาะสมตบมือดังหน่อยครับ นะครับ ความรักนะครับก็ความรักนะครับเจ้าบ่าวเป็นคนชุมพรนะครับเจ้าสาวเป็นคน ราชบุรีนะครับอำเภอปากท่อนะครับซึ่ง ตำบลอำเภอเดียวกับภรรยาผมนะครับผมเป็นเขยปากท่อนะครับวันอาทิตย์นะครับก็จะต้องมาส่งภรรยาหรือบางเมื่อก่อนยังไม่เป็นนายกก็มานอนที่ปากท่อนะครับร้านเจริญเภสัชนะครับอยู่ในตลาดปากท่อทุกอาทิตย์นะครับแต่ตอนหลัง ดำรงตำแหน่งนายกก็มีข้ออ้างบ้างครับก็มาบ้างไม่มาบ้างแต่ภรรยาก็ยังมามาบ่อยอยู่แต่ยังไงก็เป็นเขยปากท่อก็รู้สึกดีใจครับที่วันนี้นะครับ ทั้งสองท่านนะครับก็ถือว่าทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิเหมาะสมนะฮะ เจ้าบ่าวนะเป็นหัวหน้าป้องกันนะอยู่ที่ เทศบาลตำบล ท่าองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะโกนะครับเจ้าสาวเป็นครูนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมขึ้นมานะครับผมมา คล้องพวงมาลัยเจ้าสาวก่อนนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าจะให้ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้านะครับในครอบครัวนี้นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นครับว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนเก็บตังค์นะครับดูแลครอบครัวเนี่ยจะทำให้ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวครอบครัวที่อบอุ่นด้วยแล้วก็มีฐานะที่ดีนะครับผู้หญิงต้องเป็นช้างเท้าหน้าเหมือนที่บ้านผมนะฮะที่บ้านผมที่ผมไม่ค่อยมีตังค์นะครับภรรยาเก็บตังค์หมดเลยนะครับก็เป็นอะไรที่วันนี้นะครับท่านที่ปรึกษานายกนะครับก็ได้ให้โอวาทขยันเอาเข้าไว้นะครับผมก็ไม่กล้าที่จะไปให้โอวาทแบบนี้ที่ไหนครับกลัวว่าจะบรรยายได้ไม่ครบสรรพคุณอย่างอย่างท่านนะครับก็ถือว่าท่านให้โอวาทครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับผมในนามของนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับก็ขออ้างอิงแล้วกันนะครับคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีของเรานะครับ บุญบารมีของหลวงตาหลักเมือง หลวงพ่อกันจันทร์นะครับ พระพุทธินโลพันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะครับ หรือพระสิมเมือง ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ณที่นี้ตำบลนี้นะครับ โปรดจงดลบันดาลประทานพรให้พี่สุนันท์พี่สุรัตน์นะครับ พี่สุรัตน์กับ สุนันท์นะครับ ชื่อก็คล้องจองกันนะฮะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ มีหน้าที่การงานก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ขอให้ มีความรักที่เป็นนิรันดร์นะครับ ถ้ามีบุตรก็ขอให้เป็นอภิชาติบุตรผู้สืบวงศ์ตระกูลต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดี